มันจะมีบูทตัวนี้นะครับผมหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ไม่มีไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมีน็อตยึดกับกระบอกนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ได้ใส่ข้างหนึ่งอ่ะก็สูงไม่เท่ากันแล้วนะครับผม สวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนซีลโช้คให้ดูนะครับ ซีลโช้คของเรามันก็อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ มันจะมียางกันฝุ่นกับซีลนะครับผม อันนี้เป็นของ L นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเหมือนกันหมดแหละ อันนี้เขาให้มาเปลี่ยนแกนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลด้วย ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เราก็หาเหล็กงัดยางนี่แหละ งัดปั๊บ ตัวนี้ก็จะออกมาง่ายหน่อยนะครับ เป็นยางกันฝุ่นนะครับ แล้วตัวในนี้เราก็จะมาแงะกิ๊บออกกันนะครับผม มันจะมีกิ๊บล็อกซีลอยู่นะครับ ครับ นี่นะครับซีล วิธีการงัดเราก็จะหาเหล็กงัดยางที่มีลักษณะประมาณนี้นะครับ งอๆหน่อย แล้วเราก็งัด งัดไล่ไปรอบๆนะครับผม หมุนไล่ไปรอบๆอย่างงัดข้างใดข้างหนึ่งนะครับผม ถ้างัดแบบเต็มที่หรือหาค้อนมาทุบหรืออะไรเงี้ย กระบอกมีสิทธิ์แตกได้นะ ผมก็จะงัดไล่ไปเรื่อยๆ ให้มันขยับออกมาทีละนิด นี่นะครับ ซีลของเราก็จะออกมาแล้ว นี่ครับ หน้าตาซีลเก่า แข็งๆ รั่วแล้ว อืม ออกเป็นที่เรียบร้อย แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะครับ แล้วเราจะมาใส่กัน ก็บินซีลเรานี่แหละ อ่าเราก็จะมาดูซีลนะครับที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ วิธีการใส่ นี่มันจะมีสองด้านนะครับผม ดูลักษณะฝั่งนี้นะจะหนาๆกว่าฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมจะบางๆแล้วมันจะมีร่องที่เป็นเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่แกนไปนะครับมันจะลูดน้ำมันออกนะครับปึ๊บให้ซีให้ไม่ให้น้ำมันมันออกมาได้นะครับนี่คือด้านนี้ บางคนใส่สลับกันเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสองร่อง หนึ่งสองอันนี้เอาเข้าไปข้างในโชคนะครับ ฝั่งนี้อยู่ข้างบนนะครับนี่ ถ้าใส่สลับกันนี้แป๊บเดียวครับรั่วแน่นอน วิธีการใส่ของเรา อย่าดูที่เล็บนะครับดูที่ซีลนะครับนี่ <laughs> เอาด้านนี้ด้านเข้า วิธีใส่ก็เราก็จะหาบล็อกที่ขนาด เกือบพอดีครับเล็กกว่านิดนึง นะครับ อย่างนี้ครับแล้วก็ตีเข้าไปไปได้เลยเดี๋ยวเราจะมาใส่เลย จับ ก็ เคาะๆประคองก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเบี้ยว แล้วก็ เน้นๆเข้าไป อ่าเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูนี่จะเป็นร่องกิฟนะครับมองดูว่ามันเข้า เข้าเสมอกันหรือยัง นะครับ อ่า อันนี้ถือว่าโอเคแล้ว
โอเคไหม อ่าเข้ากันทุกด้านแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กิฟล็อกนะครับทำความสะอาดก่อน กิฟล็อกตัวใน เราก็จะอ้ามันหน่อยนะครับผม เพื่อให้มันแน่น อืมปั๊บเรียบร้อย อืมปั๊บ <coughs> แล้วเราก็ใส่จาระบีหน่อยนะครับผม หน้าสัมผัสแรกครับผมจะได้ลื่นๆหน่อย เดี๋ยวเราก็มาใส่ซีลกันฝุ่น ซีลกันฝุ่นนี่ ไม่มีทางใส่ผิดด้านได้อยู่แล้วนะครับผม <laughs> เราก็ใส่เข้าไป อันนี้ผมก็จะรู้สึกว่ามัน มันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เราก็จะมาหาวิธีทำให้มันแน่นขึ้นมาหน่อยนะครับ บางคนก็หยอดกาวเลยก็ได้ ซีลมัน มันไม่เป๊ะนะครับ ซีลไอตัวเนี้ย กันฝุ่นเราก็จะใช้เทคนิคของผมนะ ผมก็จะจับอย่างนี้นะ บิดขึ้นนิดนึง ให้ครบสี่มุมนะครับผม อย่างนี้นะ พอข้างในมันจะเป็นเป็นเหล็กนะครับผม อย่าง อีกสักหน่อยนึง เพราะตัวนี้มันไม่ต้องแน่นมากก็ได้เพราะมันเป็นแค่ตัวแค่กันกันพวก เศษขี้ดินเศษขี้ฝุ่นเศษอะไรที่เข้าจะเข้าไปในเจอกับซีลตัวนี้นะครับผม มันจะทำให้ซีลตัวนี้เสียหายอันนี้เราก็ใส่ไว้แค่เป็นซีลกันนะครับกันขี้ดินกันฝุ่นแค่นั้นเอง แค่นี้ก็ได้แล้ว อีกข้างนึงก็เหมือนกัน โอเคเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราจะมาดูชุดแกนมานะครับผม อ่าครับ ผมก็จะมาพูดถึงข้างในแกนมาหน่อยนะครับผม ข้างในแกนโช้คนี่แหละ เพิ่นผมไปเห็นคลิปใน TikTok มานะครับผมที่ เขาน่าจะเอาแกนให้ช่างตัด แล้วเขาไปประกอบเอง แล้วเขาก็ว่า ช่างตัดแกนไม่เท่ากัน ประกอบเข้าไปเสร็จแล้ว ประกอบเข้าไปเสร็จแล้วว่าช่างตัดแกนไม่เท่ากันนะครับผม ผมก็จะมาให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรมั่ง คือว่าในคลิปนั้นเขาน่าจะใส่มาไม่ครบนะครับ อ่า อันนี้คือของผมยังไม่ได้ถอดมาจากไส้ในนะ นี่มันก็จะมีชิ้นนี้ มันจะมีบูทตัวนี้นะครับผมหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ไม่มีไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับผมตัวเนี้ย มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีน็อตยึดกับกระบอกนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ได้ใส่ข้างหนึ่งอ่ะ ก็สูงไม่เท่ากันแล้ว นะครับผม ตัวนี้ไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับ แต่ถ้าสมมติเราเคยถอดมาแล้ว มันไม่มีข้างหนึ่งก็ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ให้มันเท่ากัน แต่ถ้ามีก็ใส่ให้มันเหมือนกันทั้งสองข้าง บางรุ่นไม่มี บางรุ่นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ และมีตัวไหนอีกที่ทำให้เท่ากันก็คือตัวนี้นะครับผม สปริง บางข้างไม่มีอย่างนี้ครับผม มันก็ไม่เท่ากันแล้ว ตอนเราประกอบเราก็สังเกตดีๆนะครับผม สองข้างมันต้องเหมือนกันนะ อะไรครบไม่ครบ เผอิญผมไปเห็นในคลิปที่ TikTok มาไง ที่เขาว่าตัดแกนโช้คมาแล้วก็ประกอบไปแล้วไม่เท่ากันนะครับผม สองชิ้นเนี้ยแหละ ที่ทำไม่ให้มันเท่ากัน ข้างใดข้างหนึ่งไม่มีมันก็ไม่เท่ากันละ กับสปริง สปริงตัวนี้ มันเป็นคอยตัวเป็นตัวซับนะครับผม ถ้าเวลาเรามันเด้งมาใช่ไหมปึ๊บอย่างเงี้ย แล้วเวลามันเด้งกลับนะครับผม โช้คเวลามันเด้งคืนอ่ะ มันก็แค่เป็นตัวซับไม่ให้มันกระแทกนะครับผม ตัวนี้สปริงตัวเล็กเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาล้างประกอบ อันนี้ก็บอกใหม่นะครับผม สีไทเทเลย นี่นะครับ สปริง อยู่ครบตามเดิม เราก็ยัดเข้าไป ปั๊บ ก็โผล่มาขนาดนี้ อันนี้ตัดมาแล้วนะครับผม อันนี้น่าจะตัดมาเท่าไหร่นะ สองนิ้วครึ่ง นี่สปริงนะครับผมสังเกตไหม มันจะมีด้านที่ถี่ด้านห่างนะครับผม แล้วด้านไหนเข้า ผมจะเอาด้านถี่ลงตลอดนะครับเอาด้านถี่เข้าตลอดนะครับผม ผมจะยึดนี้ตลอดเลยนะถูกผิดก็คอมเมนต์ได้นะ ว่าผมจะยึดยึดอย่างนี้ตลอดเลยว่าเอาด้านถี่ลง เพราะเวลามันเวลาสปริงมันหดตัวนะครับผมมันก็จะ เด้งอยู่ส่วนบนอย่างเงี้ย ขยับขึ้นขยับลง อันนี้ถูกผิดก็คุยกันได้นะครับผมแต่ผมจะเน้นใช้อย่างนี้นะครับ เหตุผลของผมก็คือเนี่ยเห็นไหมสปริงมันจะเข้าอยู่ลักษณะนี้ใช่ไหมครับนี่ ฝั่งนี้ด้านทีกระบอกเราจะอยู่อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ นึกออกไหมเวลามันเด้งอ่ะ มันเด้งอ่ะส่วนสปริงที่มันจะหดอ่ะ หดเข้าหดออกมันจะอยู่ตรงด้านด้านห่างนะครับผม ด้านถี่ตรงนี้มันจะหดตัวไม่ได้อยู่แล้ว และตรงที่มันหดเนี่ยมันก็ต้องมีการเสียดสีกับกระบอกข้างในนะครับผมทำให้เกิดความร้อนได้นะ สมมติเราใส่กลับมาด้านนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย และมันจะมาเด้งตรง ส่วนที่มันห่างนะครับผมจะทำให้เกิดกระบอกเกิดความร้อนนะครับ และซีลของเราอ่ะก็อาจจะร้อนทำให้เสื่อมไวได้ด้วย ถ้าเราใส่อย่างนี้ปั๊บ เวลาเราเด้งใช่ไหมครับเวลารถเราก็เด้งหรือว่าอะไรเงี้ย โชคเรานะ มันก็จะหดตัวอยู่ด้านบนนะครับผม ขึ้นลงขึ้นลงสปริงก็จะถูประมาณข้างบนเนี้ยทำให้ข้างบนเกิดความร้อนแต่ซีลของเราก็จะ ไม่ค่อยได้โดนความร้อนนะครับผม ผมก็จะยึดติดแบบนี้ไปนะ ก็คล้ายๆเหมือนสปริงวาล์วนั่นแหละครับผม ที่ว่า เอาด้านถี่ไว้ข้างล่างนะครับ ผิดถูกก็คุยกันได้นะครับผม ผมก็จะใส่แบบของผมที่เคยเคยใส่นี่แหละ อันนี้ตัดแกนมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องตัดสปริงออก นะครับ นะครับสปริงผมก็เอาไปตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ต้องตัดสปริงเพราะตัด ตัดแกนมานะครับผม ผมก็จะใส่เข้าไปเลยครับ ก็จะโผล่มาสักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นน็อตก็กดเข้าไปสักหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับผมก็จะมาใส่บูท
ตอนนี้คือวุ้นเต็มแล้วขนาดหนึ่งร้อยยังเต็ม
แล้วก็สวมกระบอกเข้าไป ผมก็จะใส่สปริงแล้วก็ใส่น็อตตัวนี้ค้ำใส่ล็อกแน่นไปเลยนะครับ ถ้าแกนหมุนตามก็ต้องเขาก็จะมีเทคนิคที่ หาแกนเสียบกระแทกเข้าไปอยู่นะครับผม แต่ตัวนี้มันไม่หมุนตามนะครับผมผมก็จะขันอย่างนี้เลย แน่น
สี่ร้อย สองร้อยแปดสิบหกแล้วหรือเปล่า สองร้อยแปดสิบหก
อีกเทคนิคอันนึงนะครับผมคือการเติมน้ำมันนะครับผมก็ ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าต้องเติมน้ำมันเท่าไหร่นะ ใช่ไหม สปริงอยู่ตัวนี้ กะว่าเราจะเติมน้ำมันเท่าไหร่เรากะไม่ถูกนะครับก็มีวิธีก็คือ เราจะดันกระบอก ดันแกนลงไปให้สุดนะครับผม สปริงไม่ต้องเอาออกนะครับผม แล้วก็เราจะเติมน้ำมันให้มันพอดีนะครับผมแต่ต้องดันลงไปนะ ดันลงไปอย่างนี้ปั๊บ แล้วก็เติมน้ำมันพอดีให้ตรงนี้นะครับผม ถ้าเราไม่ดันลงไปเราจะเติมเต็มเลยเนี่ยไม่ได้นะโชคเราอาจจะไม่เด้งนะ เพราะน้ำมันเรามันอาจจะสามารถไม่ ไม่สามารถหดตัวได้ขนาดนั้นนะครับอันนี้เราก็จะเติมประมาณนี้ ถ้าใครไม่รู้นะ ถ้าเราอยากได้ให้นิ่มหน่อยเราก็เติมน้อยหน่อยอยากให้มันพอหนืดๆหน่อยแข็งๆหน่อยก็เติมเยอะหน่อยนะครับผม อันนี้ก็ถ้าจะให้มันแข็งก็ขึ้นอยู่กับสปริงเราด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมจะเติมพอดีนะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ยึดติดแบบนี้ไว้เลยครับผมดันแกนให้สุดแล้วก็เติมน้ำมันให้มัน พอดีตัวนี้ นะครับ ก็จะเต็มตรงนี้พอดี ก็ดึงดูสักหน่อยก็ได้ ก็เกือบหมดขวดนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ ขนาดนี้ครับ อ่าเสร็จแล้วครับเห็นไหมโชคเราก็จะเท่ากันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ผมก็มาเท่านี้แหละครับผมก็มาแนะนำวิธีการใส่ซีลวิธีการเติมน้ำมันโชคนะครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ครับผม